มาอีกแล้วผมกิจกรรมใหม่นะ ท่องโลกพาราไดซ์หงายไอเทมเติมเต็ม ของเข้าคลังนะครับผมดูครับ ดูที่มือของตัวละครสิครับเขายื่นมือมาเหมือนเขาต้องการเพชรหรือต้องการตังค์จากพวกเรานะ <laughs> ก็เสื้อผ้ามันจะเข้าใหม่ไอชุดใหม่จะเข้ามาเขาก็หาอะไรมาล่อเงินคนดูคน เล่นไปนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาตามล่าอ่าชุดสีขาวนะผมไม่ไม่เอาไม่ได้มาเอาปีกขาวนะ ของที่ใหม่คือปีกขาวนะแต่ผมเอาชุดสีขาวเพราะผมไม่มีนะฮะ ก็เราไปดูที่กิจกรรมอะไรครับผม เข้าไปเลย เอาอะไรเราอีกเลย เออนี่ครับผมนี่คือหน้าตากิจกรรมมันนะครับก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมไอ้ผมขาวมาตอนที่แล้วนะ ผมซื้อผิดนะผมขาวอ่ะผมเห็นผมสีขาวผมก็ซื้อผิดซื้อไอ้ชุดเนี้ยชุดดำเนี่ย เออโคตรโคตรจะเวอร์เลยเฮ้ย มือใหม่นะครับผมตอนนั้น เพิ่งมาเล่นเหมือนกันก็รีบซื้อไงอยากได้ผมขาวมาก ก็กิจกรรมนี้ก็เราสามารถเอ่อ เปลี่ยนไอเทมได้นะครับผมโดยการเปลี่ยนโชคชะตานะผมก็เสียไปที่แค่เก้าเพชรนะครับผมถ้าเกิด เราเปลี่ยนสามช่องเราก็เสียยี่สิบเก้าเพชรนะผมนี่ครับ เรากดไปเลยครับผมหนึ่งครั้งนี่ครับผมท่าเต้นอะไรวะเนี่ยไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันท่าอะไรวะ อืมงงอีก เออผมไม่รู้ท่าอะไรกดเลยครับผมเปลี่ยน อืม skin ปืนแล้วชุดอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมว่าชุดอะไรผมไม่เคยเล่นตัวผู้หญิงนะ เป็นอีก โอ้โหโคตรเกลือ เป็นอีก อ่าผมปีกขาวมานะแต่ผมไม่เอานะ ผมไม่ต้องการปีกขาวนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราจะเอาชุดขาวอย่างเดียวครับผม อืม ไม่เปลี่ยนอีก เออเปลี่ยนอีก อืมอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนอีก เฮ้ยอะไรวะเกลือจัง เกลือครับผม ไม่ ปีกขาวมาอีกแล้วเอาชุดขาวดิ เอ้ยอีหยังวะ ปีกดำมาผมมึงกวนส้นละมึงกวนละมึงกวนละอันนี้ อืมไม่มาครับผมชุดขาวไม่มานะ เฮ้ยท่าโบย่ามานะ เฮ้ยผมไม่น่าสนใจนะเดี๋ยวผมเอาไอ้ท่าโบย่านี่ก็ได้นะ เออน่าสนใจอยู่ครับท่านี้ผมอยากได้อยู่ ถ้าเกิดได้ท่าอีกท่านี้ก็ดีนะผมเดี๋ยวเอาอันนี้นะครับผม เราเรามาสุ่มดู ยินดีด้วยแอร์บอทแอร์บอทอีกแล้ว แอร์บอทโอ้ยแอร์บอทอีกแล้ว สี่เก้าผม step เดิมครับเหมาเหมาอยู่แล้ว มันล็อกครับผมมันล็อกอยู่แล้ว ตอนนี้เพชรผมก็ลดลงมาที่ สี่พันห้าร้อย เพชรนะผม ตามมาอีกแล้วเอาไปไปเลย กดไปเรื่อยผมตามล่าท่ามาเอตามล่าชุดสีขาวให้ได้ครับ มาขนาดนี้แล้วไม่เลิกแน่นอนครับผมไม่ได้คือไม่เลิกนะ ดูดิมันจะเสียกี่เพชรกัน มายัง มาอีก ปีกขาวอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนนะ เพื่อเป็นการ รีดวงของเรานะ โอเคครับ ก็เข้าใหม่อีกทีครับผม เดี๋ยวอยู่ไหนวะ มีร้านค้าเหรอ อืม ไม่ โอเค เจอละ มาดิ จะเอาอะไรกี่เพชรวะ ลองหน่อย ไป ไม่มาครับ ไม่มา โอ้ย เกลือเหรอวะ เกลือคักแท้ เกลือคักแท้ ถ้ามาอีกแล้ว เค็มมากเลยครับผม โคตรเค็ม รัวๆครับผม ไม่สนใจแล้ว รัวๆเลย ไม่รี ไม่รีลาทำเพลงละ เออ กดไป เพชรเราเยอะ มาดิ ไม่มา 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 ปีกมาอีกแล้ว ไม่ต้องการปีกเว้ย เพื่อน เอาชุดขาวดิ เออ อีกที นี่ลองทีละครั้งเลย เอาไหม ไม่มา ไม่มา อืม ยัง มาดิ ทั้งหมดเนี่ย โอเคครับผม
Surprise, motherfucker.
สุดท้ายมันก็โผล่มาแล้วนะ เออ เดี๋ยวเมาอยู่แล้ว ดูดู ผมเดาเลยนะกดดูดิ นี่ มีแอร์บอร์ดต้องมีร่มนะ นี่ skin เบิร์น บอกแล้วเมาอยู่แล้ว อืม มันล็อกนะครับผม มันล็อกอยู่แล้ว เออ เฮ้ย ก็กิจกรรมนี้ก็ อืม เค็มใช้ได้นะ ห้าพันกว่าเพชรของผมเหลืออยู่ สามพันเพชรนะ สุดยอดจริงๆ อืม เข็ม ก็เดี๋ยวไปดู ชุดกันเลย ไหนวะ ก็เข้าไปดูตรงนี้เนี่ย โอเคครับผม มันยังไม่เข้านะ ก็เดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่ก่อนสักครู่นะครับผม ก็ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะผมอยู่ที่เอ่อกล่องที่ข้อความนะ ก็ นี่ครับผม ก็รับไปเลย skin เปิดมาเพื่อ เปิดไปเลยเจ็ดวันเขียว แก้ว แล้วก็นี่ครับผมร่มนะ มีแอปบอร์ดมันต้องมีร่มอยู่แล้วครับ เอองั้นมันไปไม่ได้ นี่ครับผม ก็ถ้า บูย่า แล้วก็นี่แอร์บอร์ดอีกหนึ่งอัน อืมสุดยอด แล้วก็นี่ เอานี่เนาะ อ่าเองก็แอร์บอร์ดอีกแล้ว แล้วก็นี่ผมที่เราต้องการนะ ชุดขาวนะครับผม เซ็ตขาว ก็ เจ็บอยู่นะครับ ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปนะ <laughs> ก็โอ้โหผม ผมนี่อย่างเซอร์เลยอะ เซอร์กัน เซอร์ถุน <laughs> เซอร์ถุนเฉย ก็เดี๋ยวเอาผมทองนะครับผมใช้ผมนี้ ก็ดูชุดนะผม นี่ ชุดขาว รองเท้าอะไรวะเนี่ย รองเท้ารองเท้ารองเท้า หืม หล่อเท่ โอ้สะบัดเชียว เดี๋ยวเราไปดูที่ไอ้ท่าทางเราก่อนนะครับ ก็แอร์บอทนะครับผม แจกเยอะจังเลยแอร์บอทเนี่ยเสียตังค์เลยนะ <laughs> ไม่ถูกถูกนะเนี่ยร้อยเก้าเก้าป่ะ แอร์บอทร้อยเก้าเก้าอ่ะเออ ท่าทางกันไหนวะ เนี่ยนะ นี่เอาท่านี้ออกนะ เดี๋ยวเอาท่าโบย่าใส่แทนนะครับผม นี่ เทจัด จังโก้อะครับ โบย่านี่มี มีอะไรเนี่ยประทัดเหรอพุ ก็อย่างโก้อะครับ นี่ กระสุนวงจักรเฉย <laughs> ไม่ใช่นะคนละเรื่อง ก็กิจกรรมนี้นะครับผมใครที่ดวงซวยแบบผมหน่อยก็โดนไปอยู่หลายเพชรนะครับผมก็ประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะ ก็อย่างที่บอกอะตอนต้นคลิปอะ ที่รูปภาพมันขอมืออะเห็นไหมเออมันยื่นมือมามันมันต้องการขอขอเงินขอเพชรเราอะเออ ก็อย่างนั้นแหละครับก็โดนไปเยอะอยู่ก็ต่อก็รออีกทีคือกิจกรรมหน้าผมเป็นกิจกรรมชุด ตำนานที่จะมาใหม่นะของคอบบ้านะ ก็เจอกันอีกทีก็คือกิจกรรมนั่นแหละครับ ก็คลิปก็จะพยายามอัพบ่อยๆนะถ้ามีตังค์นะครับ <laughs> ก็อยากให้เพื่อนๆสนับสนุนนะผมกดติดตามครับผมเข้ามาดูแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนออกมาให้ดูอีก เพราะว่าเอ่อคนดูน้อยนะไอ้คนดูมีนะแต่ว่าคนติดตามน้อยก็ กำลังใจมันก็หายเหมือนกันนะครับอืมก็ฝากด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ